สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้
มันจะร้อนที่สุดแต่มันจะร้อนและแห้งแล้ง มันจะมีฟ้าคะนอง แบบพายุฤดูร้อนครับ
ในช่วงฤดูร้อนเดือนใดมีอากาศร้อนที่สุด
เดือนเมษายน
และสภาพอากาศเป็นอย่างไร
ร้อน
เทคหนึ่งเราควรมีวิธีป้องกันโรคท้องร่วงอย่างไร กินอาหารที่สะอาดและก็สุกๆใหม่ๆ
โอเคค่ะ
ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ยฮิวโก้แต่งตัวแบบไหนลูกควรที่จะแต่งตัวแบบไหน
เสื้อกล้ามหรือว่าเสื้อแบบเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วไงอีกไหม
แล้วก็ใส่เท้าแตะ
อ๋อ
แล้วก็ไปทะเลก็ต้องกางร่มให้แดดมันไม่เข้ามาถึงตัวเราถ้าเกิดมันเข้ามาถึงตัวเราก็คือผิวจะแห้งหาย
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ
น้องนายครับแต่งตัวฤดูร้อนเป็นแบบไหนครับ
เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
กัดกินผลไม้
แว่นกันแดด
มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
แอนดิวครับมีวิธีการป้องกันโรคท้องร่วงยังไงครับ
กินของที่สะอาด
และต้องไงด้วย
กินถูก กินน้ำสะอาด ล้างมือทุกครั้งก่อนกินอาหาร
ขวัญคะในช่วงฤดูร้อนเดือนใดมีอากาศร้อนที่สุดและมีสภาพอากาศเป็นยังไงคะ
สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ
วิธีป้องกันโรคท้องร่วงทำได้ไงคะ
กินของปรุงสุกใหม่แล้วก็ไม่มีแมลงวันตอมแล้วก็กินน้ำสะอาดแล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ในฤดูร้อนมีอะไรบ้างคะ
ไอติมน้ำผลไม้ น้ำแข็งใส
ผลไม้ในฤดูร้อนมีอะไรบ้างคะ
มะพร้าว แตงโม
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ